ความสัมพันธ์ในสามก๊กปกรณ์2จีนก๊ก ตำนานย่อในปัจจุบันกาล กษัตริย์ผู้ครองแผ่นดิน ตั้งแต่พระเจ้าตงซีฮ่องเต้เสด็จเข้าสู่สวรรคาลัย ก็เกิดมีข้อปัญหาสำคัญขึ้นว่าผู้ใดจะได้รับเป็นพระราชทายาทสืบสันตติวงศ์ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ครอบครองราชสมบัติต่อไป แต่ตามความที่ควรแล้วราชสมบัตินั้นชอบจะตกได้แก่บุตรชายเจ้ากงเชียงอ๋อง ด้วยเหตุที่ว่าพระเจ้าตุงซีฮ่องเต้เข้าสู่สวรรคาลัยไปโดยหาได้มีพระราชบุตรและหาได้มอบเวรราชสมบัติแก่พระราชวงศ์องค์หนึ่งองค์ใดไม่ แต่อย่างไรก็ดีเป็นการที่ยากยิ่งนักถึงสองประการ ในการที่จะจัดการให้เป็นไปได้ตามทางนี้คือ ประการหนึ่งนั้น ถ้าเจ้าบุตรชายเจ้ากรุงเชียงอ๋องขึ้นเสวยราชครอบครองฮ่องเต้สมบัติเป็นกษัตริย์แล้วก็จำเป็นที่เจ้ากรุงเชียงอ๋องผู้เป็นพระบิดาจะต้องลาออกจากตำแหน่งราชการเสียหมดทุกหน้าที่ ด้วยว่าตามธรรมเนียมข้างจีนก๊กนั้นผู้ที่เป็นบิดาจะทำการอยู่ภายใต้อำนาจบุตรของตนไม่ได้ ประการสองนั้นบุตรชายของเจ้ากรุงเชียงอ๋อง ได้ทรงพระเจริญเป็นผู้ใหญ่แล้วถ้าได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติแล้วพระนางสูสีห่องไทเฮาพระราชมารดาแห่งพระเจ้าตุงซีฮ่องเต้ ก็จะต้องเสื่อมอำนาจลง ไม่มีอำนาจสิทธิ์ขาดที่จะทำการอยู่ข้างหลังฮ่องเต้บัลลังก์ได้ ด้วยตำแหน่งอันนี้พระนางเธอทรงชอบกระทำ และถือมั่นไว้ซึ่งอำนาจดังนี้เสมออยู่ถึงแม้ว่าจะได้มีพระนามว่าพระองค์เป็นผู้ที่ได้ลาออกจากตำแหน่งผู้สำเร็จพระราชการแผ่นดินแล้วก็ดี แต่พระองค์ก็ยังทรงไว้ซึ่งอำนาจแห่งผู้สำเร็จพระราชการแผ่นดินจนตลอดเสมอมา พระเจ้ากวงซูฮ่องเต้ ขึ้นครองราชสมบัติด้วยเล่ห์กโลบายของพระนางฮ่องไทเฮาสูสี ตามที่กล่าวมาแล้วนี้จึงได้เลือกเอาไซเตียนซึ่งมีชนมายุได้3 ขวบพระองค์เป็นบุตรชายของเจ้าชุนจีนอ๋อง ที่เป็นพระอนุชาองค์น้อยของพระเจ้าเสียนเฟ่งฮ่องเต้ และเกิดด้วยมารดาที่เป็นน้องนางของพระนางสูสีฮ่องไทเฮาด้วยนั้น เมื่อได้รับเอาไซเตียนเข้ามาถึงพระราชวังแล้ว จึงได้ประกาศยกไซเตียนขึ้นเป็นพระเจ้าฮ่องเต้ราชาธิราชครอบครองราชสมบัติเป็นกษัตริย์สืบราชวงศ์ต่อไป โดยที่ยกเหตุอ้างว่าไซเตียนเป็นพระราชบุตรบุญธรรมของพระเจ้าตุงซีฮ่องเต้ เมื่อไซเตียนได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แล้วก็ทรงพระนามสืบราชวงศ์ว่าพระเจ้ากวงซูฮ่องเต้ และพระนางฮ่องไทเฮาสูสีพระเจ้าป้ามหาเทวี ก็ทรงไว้ซึ่งอิสริยยศและอำนาจเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินราชวงศ์จีนนี้ต้นเดิมนั้นต่อเนื่องมาจากพวกชาติตาดเม่งจู และประถมแห่งราชวงศ์นี้ได้สืบกษัตริย์ต่อเนื่องกันมาและเรียกราชวงศ์นี้ว่าวงตาชิง แปลว่าราชวงศ์ที่บริสุทธิ์ พระเจ้ากวงซูฮ่องเต้เป็นผู้ที่สืบสายโลหิตต่อเนื่องกันลงมา9ชั้น แต่ถ้าจะนับตามลำดับกษัตริย์แล้วพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่15ต่อมาตั้งแต่พระเจ้าไทโจเกาฮ่องเต้ผู้เป็นประถมราชวงศ์นี้ ในเวลาที่พระเจ้าตุงซีฮ่องเต้เสด็จเข้าสู่สวรรคาลัย นางอาลูตีฮองเฮาพระมเหสี ได้ทรงครรภ์อยู่ด้วยในเวลานั้นแต่ดับสูญสิ้นพระชนไปเสียก่อนเวลาที่ได้ประสูติพระราชบุตร ตั้งแต่พระเจ้ากวงซูฮ่องเต้ขึ้นครองราชสมบัติแล้วพระนางฮ่องไทเฮาสูสี ก็เป็นผู้สำเร็จพระราชการแผ่นดินมีอำนาจปกครองทั่วพระราชอาณาเขต เจ้ากรุงเชียงอ๋อง ที่รับตำแหน่งสำคัญอยู่ในราชการแผ่นดินก็ได้ทรงถูกถอดออกเสียจากตำแหน่งหน้าที่ราชการแผ่นดินทั้งหมด และตั้งแต่นั้นต่อมา หลีฮ่องเจียงที่ได้เป็นขุนนางผู้ใหญ่เป็นผู้แนะนำ และเป็นที่ปรึกษาสำคัญของรัฐบาลกลางในพระนางฮ่องไทเฮาสูสี เกิดวิวาทขึ้นกับอังกฤษด้วยเรื่องที่ฆ่ามิสเตอร์มาคารีตาย ภายหลังเมื่อประเทศอังกฤษได้รบชนะเมืองพม่าและได้ทำหนังสือสัญญาไมตรีกับพระเจ้าแผ่นดินพม่าส่วนพวกคนอังกฤษก็มีความปรารถนาที่จะทำหนทางข้ามเขาใหญ่ที่เป็นพรมแดนแบ่งอาณาเขตประเทศพม่ากับประเทศจีนก๊กนั้นเข้าไป โดยเพื่อที่จะเปิดหนทางการค้าขายเข้าไปถึงเมืองยูนาน จึงได้ส่งกองทหารให้พันเอกเสรเดน คุมเข้าไปจนถึงตำบลพาโม แต่เข้าไปไม่ตลอดแล้วก็ต้องถอยทัพกลับออกมา ลูปีมีขอสร1874รัฐบาลประเทศอินเดียได้กระทำตามคำสั่งที่มีมาจากรัฐบาลอังกฤษ ให้จัดการส่งกองทหารให้นายพันเอกเปราคุมเข้าไปในถึงที่เมืองยูนาน โดยที่ไปทางเมืองพาโมและในเวลาเดียวกันนั้น ได้จัดการมีคำสั่งให้มิสเตอร์เออาร์บาคารี ซึ่งรับราชการอยู่ในพวกกงสุลให้เดินบกขึ้นมาทางประเทศจีนและมาบรรจบกับกองทหารที่ตำบลพาโมแล้วจะได้กระทำหน้าที่เป็นล่ามพากองทหารนั้นเดินเข้าไปจนตลอดเมืองยูนาน และเดินบกเข้าไปจนถึงเมืองฮั่นเกา มิสเตอร์มาคารี ได้เดินทางมาจนสำเร็จตลอด และได้มาบรรจบพบกับนายพันเอกเปราตามที่ได้กำหนดไว้นั้น เมื่อกองทหารตั้งอยู่ที่เมืองพาโมได้ยินข่าวเล่าลือโจทย์กันว่า พวกจีนก๊กได้จัดแจงการเตรียมอาวุธไว้จะต่อสู้ขัดขวางไม่ให้กองทหารอังกฤษยกล่วงข้ามเขาเข้าไปได้ มิสเตอร์มาคารีจึงได้รับอาสาที่จะยกล่วงหน้าไปก่อนเพื่อที่จะได้สืบสวนดูว่าความที่เล่าลือกันนั้นจะเป็นความจริงหรือไม่ เมื่อมิสเตอร์มาคารีได้เข้าไปถึงเมืองมันวิน ซึ่งเป็นเมืองแรกที่อยู่ภายในอาณาเขตตงก๊กแล้ว มิสเตอร์มาคารีก็ได้ถูกพวกจีนพากันเข้ากลุ่มรุมฆ่าตายที่ในเมืองนั้น และเมื่อกองทหารนายพันเอกเปรายกเข้าไปถึงที่ตำบลนั้นแล้ว พวกจีนก็มีอาวุธครบมือพากันต่อสู้รบไม่ให้พวกกองทหารนั้นยกล่วงเข้าไปได้ เมื่อเกิดเหตุขึ้นเช่นนี้แล้ว เซอร์ทอมัสเวสอัครราชทูตอังกฤษประจำอยู่ที่พระนครปักกิ่ง ได้เป็นธุระจัดการเรื่องนี้ ด้วยความอุตสาหะพยายามที่จะให้ได้ตัวผู้ร้ายซึ่งกระทำความผิดโดยที่ชาติอังกฤษขอร้องยืนยันว่า เซนยูยิงผู้ว่าราชการเมืองยูนานเป็นผู้ที่จะต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้แต่รัฐบาลจีนปิดบังป้องกันเซนยูยิงเสีย โดยที่อ้างเหตุว่าพวกจีนพลเมืองที่ได้กระทำร้ายต่อคนอังกฤษนั้นเพราะเหตุว่าไม่มีความเต็มใจที่จะเปิดหนทางการค้าขายให้แก่คนต่างประเทศให้เข้ามาในบ้านเมือง เมื่อการเป็นเช่นนี้แล้วฝ่ายจีนได้ตั้งข้าหลวง3คนฝ่ายอังกฤษได้ตั้งข้าหลวง3คนไปยังเมืองยูนานเพื่อที่จะได้ไต่สวนในความเรื่องนี้ ในสถานที่ที่เกิดเหตุก็สืบไต่สวนไม่ได้ความปรากฏชัดว่าอย่างไรกันแน่มาจนทุกวันนี้ โดยที่รัฐบาลจีนเป็นผู้โต้แย้งแกล้งบิดพลิ้วไปต่างๆอัครราชทูตอังกฤษพูดปรึกษาด้วยกับสภาจุงลียาเมน ศาลาว่าการต่างประเทศ ก็ไม่เป็นการที่ตกลงกันได้ จนเซอร์ทอมัสเวส จึงได้ออกจากพระนครปักกิ่ง มาตั้งพักอยู่ที่เมืองเซี่ยงไฮ้แล้ว และได้มีโทรเลขแนะนำไปถึงรัฐบาลอังกฤษ ให้ใช้กำลังทหารเพื่อที่จะให้เป็นการตกลงกันได้ในเรื่องนี้ เมื่อรัฐบาลจีนก๊กทราบชัดว่าจะเกิดการสงครามขึ้นเป็นแน่แล้ว เพื่อที่จะหลีกไม่ให้เกิดการสงครามขึ้นได้จึงได้ยอมตกลงจัดการให้เป็นที่ตกลงเพียงพอใจด้วยกันทั้งสองฝ่าย จึงได้ตั้งให้หลีฮ่องเจียงเป็นข้าหลวงมาปรึกษาทำหนังสือสัญญากับเซอร์ทอมัสเวสณที่เมืองชีฟู ดังข้อความที่มีอยู่ในหนังสือสัญญาต่อไปนี้ หนังสือสัญญาเมืองชีฟู ปีมีขสร1875 ประเทศจีนจะต้องทำขวัญเงิน 200,000 ตำลึงจีนในการที่เกิดความเรื่องฆ่ามิสเตอร์มาคารีและนายทหารอื่นๆตาย และจะต้องใช้ค่าโสหุ้ยทั้งหลายที่รัฐบาลอังกฤษได้เสียไปในเรื่องที่เกิดความเมืองยูนาน 2. ประเทศจีน จะต้องออกประกาศปิดให้ตลอดทั่วอาณาเขตจีน ห้ามไม่ให้ผู้ใดทำร้ายแก่คนอังกฤษและจะต้องช่วยปกครองรักษาคนอังกฤษให้ทั่วทุกแห่ง 3. ประเทศจีนจะต้องแต่งราชทูตส่งไปยังพระนครลอนดอน เพื่อที่จะได้แสดงความเสียใจ และขอกษมาโทษในเหตุร้ายที่เกิดขึ้นนั้น 4. จะต้องจัดแจงการอย่างหนึ่งอย่างใดในเรื่องการสินค้าฝิ่น โดยเหตุที่ว่าพ่อค้าอังกฤษเมื่อนำเอาฝิ่นมาถึงท่าเรือเมืองจีนแล้ว จำเป็นจะต้องรายงานให้กรมศุลกากรทราบเสียก่อนแล้ว จึงจะเอาฝิ่นขึ้นไปยังโรงเก็บสินค้าได้ และเมื่อเสร็จแล้วจึงจะซื้อขายฝิ่นนั้นได้ และผู้ที่เอาฝิ่นเข้ามาจะต้องเป็นผู้เสียภาษี 5. รัฐบาลจีนตกลงยอมสัญญาว่าจะได้กำหนดอัตราเก็บภาษี ให้เป็นพิกัดราคาเช่นเดียวกันและใช้วิธีให้เหมือนอย่างเดียวกันทุกหัวเมืองท่าเรือของจีนก๊ก และประเทศจีนก๊กจะได้ยอมเปิดหัวเมืองท่าเรือขึ้นใหม่อีก4หัวเมือง คือเมืองไอชังเมืองวูฮูเมืองเวนเชาเมืองปักฮวย เปิดให้เป็นเมืองค้าขายได้ตลอดทั่วถึงกันและหัวเมืองท่าเรือในแม่น้ำยังซีอีก6แห่งนั้น จะยอมให้คนต่างประเทศส่งสินค้าขึ้นลงได้ โดยเหตุที่อำนาจแห่งนานาประเทศไม่ยอมให้จีนก๊กเก็บภาษีทวีเพิ่มขึ้น ตามที่จีนก๊กขอว่าจะเก็บภาษีเป็นเงินแทนสิ่งของนั้น ในการเรื่องนี้ยังไม่เป็นการตกลงกันได้ จะต้องสงบไว้อีก32ปีข้างหน้าต่อไป เกิดวิวาทขึ้นกับรัสเซียเรื่องเมืองกุนหยา ฝ่ายประเทศรัสเซียได้ตั้งยึดถือเอาเมืองกุนหยาไว้ ในเมื่อเวลาที่เกิดจลาจลขึ้นที่เมืองคัดคาเรีย เมื่อภายหลังการจลาจลที่เกิดขึ้นนั้น แม่ทัพโจจุงถาง ได้ไปปราบปรามสงบราบคาบลงแล้ว ประเทศจีนก๊กจึงได้ขอให้ประเทศรัสเซียส่งเมืองกุนหยากลับคืนให้ตามที่ประเทศรัสเซียได้กล่าวไว้ว่า จะยึดถือเมืองไว้จนกว่าการจลาจลจะได้สงบราบคาบเรียบร้อยแล้ว ก็จะกลับคืนเมืองกุนหยาให้ ด้วยเหตุนี้ประเทศตงก๊ก จึงได้ส่งขุนนางผู้ใหญ่เป็นคนชาติตาดไปยังประเทศรัสเซียเพื่อที่จะได้ตกลงทำสัญญาไมตรีกันที่เมืองลิเวเดีย และหนังสือสัญญาไมตรีนั้นได้ตกลงกันว่าจะยอมยกให้ประเทศรัสเซียในส่วนที่สำคัญต่างๆในเมืองไอหลีทั้งหนทางช่องสำคัญต่างๆในเขาเตียนชันกับยาชัน และเงินด้วยอีก5 ล้านรูเบิล เพื่อที่จะได้ตอบแทนในการเรื่องนี้ประเทศรัสเซียจะยอมคืนเมืองกุนหยาให้แก่ประเทศจีนก๊ก หนังสือสัญญาฉบับนี้ ที่พระนครปักกิ่งไม่ยอมรับว่าเป็นการถูกต้อง รัฐบาลจีนก๊กจึงได้จับตัวชุงหัวและตัดสินให้ประหารชีวิตเสีย การที่ชุงหัวได้รอดพ้นจากความตายได้ในครั้งนี้ ก็เพราะด้วยพระนางเจ้าควีนวิกตอเรีย ได้ทรงเป็นพระราชธุระช่วยขอโทษให้ โดยที่มีลายพระราชหัตถ์เลขาส่วนพระองค์ทรงยินดี ไปยังพระเจ้าฮ่องเต้ราชาธิราชแห่งประเทศจีนก๊ก ในเวลาที่ติดต่อกันนี้ ประเทศตงก๊กมีความกลัวว่า จะต้องเกิดการสงครามด้วยกับประเทศรัสเซีย จึงได้เชิญให้แม่ทัพคอดอนคนชาติอังกฤษ ให้กลับไปรับราชการในประเทศจีนก๊กอีก และไปรับเป็นหน้าที่แม่ทัพผู้บัญชากองทัพจีนก๊ก เมื่อแม่ทัพคอดอนไปถึงพระนครปักกิ่งแล้ว จึงได้ตักเตือนแนะนำให้รัฐบาลตงก๊กทำไมตรีกับข้าศึกเสียดีกว่าที่จะทำการสงคราม และทั้งแม่ทัพคอดอนไม่ยอมเข้ารับราชการอยู่ในประเทศตงก๊กอีกด้วย หนังสือสัญญานครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ปีมีขสร 1881 ประเทศจีนก๊กได้ส่งให้มาควิสเจ๋ง บุตรชายแห่งเจ๋งกัวฟัน เป็นอัครราชทูตไปทำหนังสือสัญญาทางไมตรีกับประเทศรัสเซียอีกครั้งหนึ่ง มาควิสเจ๋งได้ตกลงทำหนังสือสัญญาทางไมตรีสำเร็จที่พระนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก เมื่อในปีมีขสร 1881 ซึ่งมีความว่าประเทศรัสเซียยอมกลับคืนเมืองไอหลีให้แก่ประเทศจีนก๊ก เป็นแต่ประเทศรัสเซียคงเอากิวเล็กแห่งหนึ่งในทิศตะวันตกไว้ และประเทศตงก๊กยอมเสียเงิน 9 ล้านรูเบิล เป็นค่าเสียหายให้แก่ประเทศรัสเซีย มาควิสเจ๋งคนนี้เป็นคนเจ้าเล่ห์อโรบายเฉลียวฉลาด ในการที่จะปรึกษาทำสัญญาทางไมตรีเป็นอันมาก โดยที่พวกจีนได้สรรเสริญชมเชยกันนักในการเรื่องนี้ การที่เปิดเผยเกาหลีก๊กให้แก่โลก ครั้งโบราณกาลแต่ปีมีขสร 1492 เมื่อการสงครามระหว่างประเทศจีนกับประเทศญี่ปุ่น เมื่อในรัชกาลพระเจ้าวันหลีฮ่องเต้ ได้เสร็จศึกเลิกการสงครามกันแล้ว พวกคนญี่ปุ่นก๊กได้พากันมาตั้งบ้านเรือนอยู่ในเมืองฟูสันคราวหนึ่ง แต่การที่พวกญี่ปุ่นก๊กมาตั้งหมู่บ้านอยู่เช่นนี้ ก็ไม่ได้มีหนทางใดที่ประเทศเกาหลีก๊กจะได้การเปิดค้าขายไปมากับชาวต่างประเทศ การที่ประเทศเกาหลีก๊กมีการเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนั้น ก็มีอยู่อย่างเดียวแต่ว่า เมื่อถึงกำหนดปีแล้ว ก็แต่งให้ราชทูตคุมเครื่องราชบรรณาการ ไปส่งจิ้มก้องแก่พระเจ้าฮ่องเต้กรุงจีนก๊กที่พระนครปักกิ่ง ด้วยเหตุที่เกาหลีก๊กไม่มีการสิ่งใดเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ พวกชาวต่างประเทศจึงได้พากันเรียกว่าแผ่นดินฤาษีพิสัย ในเวลาคราวหนึ่ง ทูตเกาหลีได้มาจิ้มก้องต่อพระเจ้าฮ่องเต้กรุงจีนก๊กเสร็จแล้ว จะกลับไปยังประเทศเกาหลีก๊ก จึงได้นำเอาคัมภีร์ศาสนาคริสตังเข้าไปสู่ยังบ้านเมืองเกาหลีก๊กด้วย คัมภีร์ที่สอนศาสนาคริสตังนั้น ได้ตกไปถึงบาเรียนคนหนึ่ง จึงได้ชักนำพวกเพื่อนนับถือ ตั้งเป็นนิกายส่วนศาสนาคริสตังขึ้น เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วจึงเป็นหนทางที่นำให้พวกบาทหลวงผู้สั่งสอนศาสนาโรมันคาทอลิก เข้าไปสู่ประเทศเกาหลีก๊ก และไปตั้งวัดเกลี้ยกล่อมให้คนชาวเกาหลีก๊กเข้ารีตนับถือศาสนาโรมันคาทอลิกเป็นอันมาก ต่อมาพวกบาทหลวงฝรั่งเศสได้มีผู้ร้ายฆ่าตาย ลุปีมีขสร 1866 รัฐบาลฝรั่งเศสได้ส่งกองทัพไปยังเกาหลีก๊กเพื่อที่จะเรียกร้องค่าทำขวัญ แต่การเรื่องนี้หาได้เป็นการสำเร็จตลอดไปไม่ ครั้นถึงปีมีขสร 1870 รัฐบาลอเมริกันได้พยายามที่จะเปิดเมืองเกาหลีก๊ก ให้ทำการค้าขายไปมากับต่างประเทศ จนถึงกับไปยึดตีเอาป้อมที่ปากน้ำฮันไว้ได้ แต่ต่อมาก็ไม่เป็นการสำเร็จตลอดไปได้ตามความประสงค์ ครั้นล่วงมาได้อีก6 ปี เรือรบญี่ปุ่นก๊กชื่อว่าเรืออุนโยเคน ได้ไปตรวจสอบทำแผนที่น่านน้ำเกาหลีก๊ก และได้ไปพักจอดทอดสมออยู่ที่เกาะน้อยแห่งหนึ่งในฟากฝั่งทิศตะวันตก และไม่ได้มีเหตุผลสิ่งใดพวกชาวเกาหลีก๊กก็ระดมยิงเอาเรือนั้นออกไปจากป้อม แล้วก็เกิดรบกันขึ้น โดยที่ชาวเกาหลีก๊กก่อเหตุก่อน เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วประเทศญี่ปุ่นก๊กจึงได้ส่งกองทัพไปยังเกาหลีก๊ก และบังคับให้รัฐบาลเกาหลีก๊กเสียเงินค่าปรับทำขวัญให้ กับทั้งให้เปิดหัวเมืองท่าเรือ คือเมืองชีมันโพ เมืองเงนสัน เมืองฟูซัน ให้มีการค้าขายกับต่างประเทศได้ กับยอมให้คนญี่ปุ่นก๊กเข้าไปอยู่ในบ้านเมืองเกาหลีก๊กได้ เหมือนอย่างเช่นเดียวกับคนฝรั่งที่เข้ามาอยู่ในประเทศญี่ปุ่นก๊ก เมื่อการเป็นเช่นนี้แล้ว พวกคนญี่ปุ่นก๊ก ก็พากันไปตั้งบ้านเรือนทำมาหากินอยู่ที่เมืองชีมันโพ เมืองเงนสัน และเมืองฟูซันเป็นอันมาก เกาหลีก๊กนี้เปรียบเหมือนเป็นเมืองขึ้นของประเทศจีนก๊ก เมื่อคนญี่ปุ่นก๊กเข้ามาตั้งบ้านเรือน และจัดการละเมียดเข้ามาในทางอ้อมเช่นนี้ จึงเป็นเหตุให้เกิดมีความวิตกขึ้นในพวกเจ้านายข้าราชการจีนก๊กในพระนครปักกิ่ง เมื่อในที่สุดเข้าแล้วรัฐบาลจีนก๊กจึงตกลงว่า จะต้องคิดกำจัดไม่ให้คนญี่ปุ่นก๊กมีโอกาสอยู่ในประเทศเกาหลีก๊กได้แต่ชาติเดียวดังที่เป็นอยู่นี้ จึงได้เปิดเผยประเทศเกาหลีก๊กออกให้แก่โลก ลูปีมีขสร 1882 ประเทศเกาหลีจึงได้จัดการทำหนังสือสัญญาทางพระราชมัยตรี เปิดการค้าขายแก่นานาประเทศทั้งปวง ถึงแม้ว่าเกาหลีก๊กจะได้เป็นเมืองประเทศสราชของจีนก๊กก็ดี แต่ในหนังสือสัญญาทางพระราชมัยตรี ที่ประเทศเกาหลีก๊กทำแก่นานาประเทศทั้งปวงนั้น ได้กล่าวอ้างว่าประเทศเกาหลีก๊กเป็นเมืองเอกราช ด้วยเหตุนี้จึงได้เกิดเป็นความเข้าใจผิดกันในข้อสำคัญต่างๆที่จะได้เกิดเป็นขึ้นภายในอนาคตการ ประเทศตงก๊กมิได้มีความมุ่งหมายที่จะละทิ้งความชอบธรรมกรรมสิทธิ์ในการที่จะเป็นเจ้าเป็นใหญ่อยู่เหนือเกาหลีก๊ก เพราะประเทศจีนก๊กเห็นชัดได้ว่าเป็นการสำคัญนักในการที่จะยึดถือปกครองประเทศเกาหลีก๊กไว้ เพื่อที่จะได้ป้องกันขัดขวางชาติรัสเซียกับชาติญี่ปุ่นก๊กไม่ให้ยกมาบุกรุกย่ำยีเขตแดนได้ เพราะว่าชัยภูมิประเทศตงก๊กที่เป็นพรมแดนในทิศตะวันออกเฉียงเหนือนั้น ประเทศเกาหลีก๊กได้กั้นอยู่ด้วยเหตุนี้จึงเป็นการจำเป็น ที่ต้องดำริ เพื่อสำหรับที่จะรักษาอาณาเขตของจีนก๊ก มิให้บุกรุกล่วงพรมแดนเข้ามาได้ ความยุ่งวุ่นวายของพวกชาวเกาหลีก๊ก เมื่อในปีมีขศร1882 พระเจ้าแผ่นดินเกาหลีก๊กยังทรงพระเยาว์และอ่อนแอในการที่จะครอบครองแผ่นดิน เพราะฉะนั้นอำนาจทั้งหลายจึงได้ตกอยู่แก่พระบิดาของท่าน ซึ่งมีนามว่าไตเวนกูล เป็นผู้กระทำหน้าที่ผู้สำเร็จราชการแผ่นดินในระหว่างเวลาที่พระเจ้าแผ่นดินผู้เป็นพระบุตรยังมีพระชนมายุเยาว์อยู่นั้น ครั้นเมื่อพระบุตรมีพระชนมายุเจริญขึ้นสมควรแล้ว พระบิดาก็ยังคิดอยากจะทรงไว้ซึ่งอำนาจอยู่ต่อไปอีก จึงได้คิดการให้เกิดประทุษร้ายเป็นขบฏขึ้น เพื่อที่จะถอดพระโอรสที่เป็นพระเจ้าแผ่นดินนั้นออกเสียจากราชสมบัติ ในเพื่อที่เกี่ยวด้วยกับการเรื่องที่คิดนี้ ไตเวนกุล จึงได้ยุยงให้พวกพานเข้าทำร้ายปล้นสถานราชทูตญี่ปุ่นก๊ก พวกญี่ปุ่นก๊กต้องรบต่อสู้มาจนตลอดทางในเวลาที่ล่าหนีมานั้น จนกระทั่งถึงฝั่งทะเลแล้วก็พากันไปอาศัยอยู่ในเรือรบอังกฤษ ไตเวนกุลก็คิดการจับเอาพระเจ้าแผ่นดินไปขังคุกไว้ และแต่งคนให้คิดพยายามจะฆ่าพระมเหสีของพระเจ้าแผ่นดินเสียด้วย เมื่อเกิดวุ่นวายขึ้นเช่นนี้แล้ว รัฐบาลจีนก๊กจึงได้กระทำตามความแนะนำของหลีฮ่องเจียง โดยที่รีบไปจัดการปราบปรามการที่เกิดจลาจลขึ้นนั้น ด้วยการที่ส่งกองทัพบกและกองทัพเรือไปยังประเทศเกาหลีก๊ก เมื่อปราบปรามพวกขบฏที่กระทำให้เกิดจลาจลสงบซาลง และจัดการให้พระเจ้าแผ่นดินขึ้นครอบครองราชสมบัติได้ดังเดิมแล้ว จึงได้คิดเล่ห์กลวโรบายที่อย่างฉลาด โดยที่จะลักเอาไตเวนกุลออกไปเสียจากประเทศเกาหลีก๊ก แม่ทัพเรือฝ่ายจีนก๊กจึงได้ล่อลวงเชิญให้ไตเวนกุลมาเที่ยวและมาเลี้ยงในที่เรือรบจีนก๊ก เมื่อไตเวนกุลลงมาถึงเรือรบแล้ว ก็จับเอาตัวไว้และแล่นเรือรบ พาเอาตัวมาสู่ยังประเทศตงก๊ก เมื่อถึงตงก๊กแล้วรัฐบาลจีนก๊กก็เนรเทศให้ไตเวนกุล ไปอยู่เสียที่เมืองเปาติงฟูในมณฑลชีลี แต่พวกกองทหารจีนก๊กนั้น ยังตั้งรักษาราชการอยู่ในเมืองหลวงเกาหลีก๊กและประเทศตงก๊กได้ตั้งให้มีข้าหลวงใหญ่ไปอยู่ประจำรักษาราชการที่ในประเทศเกาหลีก๊ก โดยที่ไปอยู่เป็นผู้กำกับช่วยพระเจ้าแผ่นดินเกาหลีก๊ก คล้ายๆทำนองอย่างเดียวกันกับข้าหลวงอังกฤษ ที่ไปตั้งประจำอยู่ในประเทศที่เป็นเอกราชในอินเดียฉะนั้น ฝ่ายประเทศญี่ปุ่นก๊กได้ร้องขอค่าทำขวัญเป็นเงิน500,000 เหรียญค่าเสียหายในการที่เกิดเหตุวุ่นวายขึ้นนั้น และขอให้เปิดเมืองท่าเรือสำหรับการค้าขายขึ้นใหม่อีกแห่งหนึ่ง และให้ส่งราชทูตเกาหลีก๊กไปขอสมาโทษในประเทศญี่ปุ่นก๊กด้วย และทั้งญี่ปุ่นก๊กจะได้มีอำนาจอันชอบธรรมที่จะได้มีกองทหารอยู่ประจำรักษาสถานราชทูตได้เสมอต่อไป การคิดชิงดีกันในระหว่างพวกที่จะคิดเปลี่ยนแปลงแบบราชการอย่างใหม่กับพวกที่ถือความรักษาธรรมเนียมให้คงไว้อย่างโบราณ ในมิช้ามินานวิธีการต่างๆของชาวต่างประเทศก็ได้เริ่มชักนำเอาเข้ามาใช้ในการปกครองเกาหลีก๊ก คือตั้งสาขากรมศุลกากรอย่างประเทศจีนก๊กขึ้นและดำริที่จะคิดจัดการเปลี่ยนแปลงแก้ไขการอื่นๆอีกหลายอย่าง จึงเป็นกรณีเหตุให้เกิดการจลาจลสำคัญขึ้นในนครโซอูล เมื่อปีมีคศ1885ด้วยการที่แย่งชิงดีเกิดขึ้นในระหว่างพวกที่จะคิดเปลี่ยนการอย่างใหม่กับพวกที่ถือความรักษาธรรมเนียมโบราณไว้ ซึ่งจะเรียกว่าพวกหัวเห็ดย้ำคำแสลงอย่างใหม่ ฝ่ายพวกหัวเห็ดย้ำที่ถือธรรมเนียมโบราณนั้นได้รับความช่วยเหลืออุดหนุนจากกองทหารจีนด้วยจึงได้ฆ่าพวกเสนาบดีที่คิดจะเปลี่ยนแปลงราชการใหม่เสียหลายคน แล้วก็เลยยกเข้ารบตีเอาพระราชวัง ซึ่งทหารญี่ปุ่นก๊กช่วยรักษาอยู่นั้น พวกทหารญี่ปุ่นก๊กน้อยตัวสู้ไม่ได้ ก็ต้องล่าถอยมายังสถานราชทูตญี่ปุ่นก๊ก พวกที่กระทำการจลาจลนั้นก็จับเอาพระเจ้าแผ่นดินไปขังคุกไว้ แล้วก็พากันมาปล้นเก็บเอาทรัพย์สิ่งของของพวกญี่ปุ่นก๊กหมดแล้ว ก็เอาไฟเผาสถานราชทูตญี่ปุ่นก๊กเสียด้วย พวกราชทูตกับทหารญี่ปุ่นก๊กมีน้อยตัวสู้ไม่ได้ ก็ต้องพากันล่าถอยหนีมายังเมืองชีมันโพ เพื่อที่จะกลับไปทำการแก้แค้นทดแทนนั้น รัฐบาลญี่ปุ่นก๊กจึงได้ส่งกองทัพใหญ่ให้มาขึ้นบกที่เมืองชีมันโพ และในเวลาเดียวกันนั้น ประเทศจีนก๊ก ก็ส่งกองทัพใหญ่มายังนครโซอูลด้วยเหมือนกัน ประเทศทั้งสองนี้มีความประสงค์ที่จะปราบปรามการจลาจลในประเทศเกาหลีก๊ก ให้มีความสงบราบคาบให้กลับคืนคงดีดังเก่า แต่เป็นการที่น่ากลัวอันตรายมากในระหว่างกองทัพใหญ่ทั้งสองประเทศที่ส่งไปนั้นจะได้เกิดโดนกันขึ้น